สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมเคล็ดลับในการดูแลต้นกล้าพริก เราจะดูแลอย่างไรให้ต้นเขาแข็งแรงและงามไวค่ะ นี่คือต้นกล้าพริกหอมของเราค่ะ ค่อนข้างจะขึ้นยากเลยค่ะ เมื่อเขาขึ้นมาแล้ว เวลาที่เขาโดนแดดจัดๆใบเขาก็จะไหม้แบบนี้เลยค่ะ เมื่อใบไหม้ต้นเขาก็จะไม่แข็งแรง ต้นเขาก็จะเน่าตายได้ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำการบำรุงให้ต้นเขาเขียวงาม ต้นเขาแข็งแรงค่ะ ต้นกล้าพริก ถ้าเขาได้รับธาตุอาหารที่มากเกินไป ก็จะทำให้ต้นเขาตายได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมสูตรที่เราจะบำรุงต้นกล้าพริกกันเลยค่ะ สูตรของเราก็จะใช้ปูนแดง1ก้อน 1ก้อนก็จะเท่ากับหัวแม่โป้งของเราค่ะ เราจะใส่ขวดแช่น้ำเอาไว้จนน้ำใสๆแบบนี้ค่ะ เราจะใช้เพียงแค่1ช้อนต่อน้ำ2ลิตรค่ะ ปูนแดงเขาก็จะช่วยป้องกันเชื้อราโรครากเน่าโคนเน่าได้เป็นอย่างดี ตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลัง1ช้อน เขาจะช่วยในการให้รากนั้นแข็งแรงและใบนั้นเขียวงามค่ะ แล้วเราก็จะนำมารดที่ต้นพริกของเราเลยค่ะ ต้นกล้าพริกอ่อนๆแบบนี้เราก็ควรที่จะใช้สูตรที่ค่อนข้างจะอ่อนค่ะ ถ้าเราใช้เข้มข้นเกินไปก็จะทำให้พริกของเราเน่าได้ค่ะ ต้นพริกอ่อนๆเราก็ควรที่จะวางไว้ในที่ร่มรำไรสักหน่อยนึงค่ะ เราไม่ควรให้เขาโดนแดดที่จัดเกินค่ะ ถ้าโดนแดดจัดเกิน ต้นใบเขาก็จะค่อนข้างจะไหม้ค่ะ สูตรนี้ก็สามารถทำรดได้ทุกอาทิตย์เลยค่ะ ก็จะช่วยบำรุงให้ต้นพริกของเราแข็งแรงไม่เป็นโรคเชื้อรา และยังทำให้ใบนั้นเขียวงามอีกด้วยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆไม่เปลืองต้นทุนเลยค่ะ แล้วเราก็จะรอให้ต้นพริกนั้นต้นใหญ่ พร้อมที่จะแยกลงแปลงหรือว่าลงในกระถางให้เราได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆปลูกต้นกล้าพริกเอาไว้ ก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ